ตังค์อีก 300กู
อ่ะ
ซื้ออะไรดีวะ
เช็คกดซื้อให้หน่อยขอ photo camera อันเดียว
Photo camera
ไอ้ฝ่ายเมื่อกี้มันถ่ายไม่ได้ได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
มาไอ้แค่กูซื้อไอ้นี่ด้วยไอ้สัตว์ มากูซื้อ perk ด้วยมาไอ้เหี้ย
อืม
ไอ้ควย
เช็คซื้อไม้กางเขนไปเท่าไหร่
มึงซื้ออันหนึ่งเนี่ยกูซื้ออีกอันหนึ่งอ่ะ
Perk นี่มันอยู่ถาวรไหม
อ๋อ โอเค ไม่เป็น
อยู่ได้แค่ตาเดียว
เล่นได้แค่ตาเดียว โคตรเปลืองเงินอะ perk อะ
มันเป็นตา
อืม
มันเป็นตาที่กูอ้วกอ่ะกูก็ไม่ชอบอ่ะ
กูบอกเลยนะบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่งงที่สุดแล้วก็เครียดที่สุดเช่นเดียวกัน
แต่ขอให้โชคดีน้องชายใช้อุปกรณ์พี่คุ้มล่ะ
หากันหาของกัน
ตอนนี้ max เกือบทุกอย่างนะยกเว้น flashlight เนี่ย
แม่ง
เป็นไร ซื้อให้อันหนึ่งแล้วอะ
แม่งทุ่มตังค์จัด งั้นก็ไปเลย
ฝากใช้อุปกรณ์ด้วย
ฝากเช็คไอ้เช็คมึงต้องเข้ามาเช็ค
ฝากใช้อุปกรณ์ด้วย
จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
กูซื้อ perk ใช้ไม้เขียนได้สองรอบมานะก็เท่ากับสี่
แป๊บหนึ่งกูตกใจหมดจุด เกือบไอ้เนี่ยเมื่อกี้การ์ตูนเรียกกูถึงไฟดับอะไรวะไฟดับกูก็ว่ากูก็ส่งทุกวันเลย
ใช้ไม้กางเขน
อืม
ฝากด้วย
ทำไมทุกคนหายไปอะแม่งโหลด แม่งโหลดอันนั้นในบ้านนี้ให้กูไม่ได้อะ
<laughs>
กูเข้าไปคุยก่อนเลย
มันโหลด
เฮ้ยอะไรตกใจหมด
แล้วมันก็ปิด
บ้านเฮียอะไรเนี่ยบ้านคฤหาสน์ญี่ปุ่น
ใครเอากางเขนบ้างอะใครกลัวเอากางเขนเลยครับแต่ผมไม่กลัว ผมแม่งกล้าเล่นละ
มีคนเอาไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเจ๊กูเจอแล้วเจ๊กูมี ghost orb มี ghost orb
ปลอมหรือแท้ครับ
ข้างล่างไม่รู้ครับ
เฮ้ย
น่ะตรงนั้นเลยอ่ะเห็น
อ้าว
EMF
แล้วตรงดินเนอร์อีกแล้วเหรอ
ทางนี้เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ย
ตรงดินเนอร์อีกแล้วเหรอ
EMF
EMF สองนะ
แม่งดินเนอร์แห่งความตายอีกแล้ว
1 1 1 1 1 1 1 2 2 2ตัวนี้สอง
ชอบจริงๆเลย
ตัวนี้หนึ่งตัวนี้สอง
ไปเดี๋ยวมานะทุกคนเดี๋ยวผมไปหา item ลับก่อน
เพื่อนตรงนี้กูไอ้นี่ได้ป่าวะ เออ Spirit Box แม่งเลย
ส่วนใหญ่ชอบอยู่ชั้นสองเป็นหลัก
เออเช็คฝากเปิดไฟหลังบ้านให้หน่อยดิ
หลังบ้านเนาะได้จ้าสุดหล่อ
ใจ
ไอ้เต้ยไอ้เต้ย เราต้องทำประโยชน์ให้กับสังคมดิเต้ยมึ
นี่กูคุยอยู่เนี่ย
งไปปิดประตูมันคุยไม่รู้เรื่อง
มัน มันเปิดยังอ่ะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เปิดยัง
ได
เปิดใช่ปะ
้
แป๊บนึงนะแป๊บแป๊บแป๊บนึง
กูก็คุยหน้าบ้านกูยังคุย
โอเคเปิดละเปิดละเปิดละ
เออเปิดละเปิดละเปิดละ
ได้เลย
เฮ้ย
อ้าวโอเคกูไม่คุยละ
ทุกคนฝากเฮ้ยแป๊บนึงนะเฮ้ยเขียนหนังสือเหรอ
เฮ้ยเขียนว่า
เขียนเขียนเขียน
อะไรวะ
โอเคเราได้ writing ghost orb
Spirit Orb เอ้ยไม่ใช่เออ Ghost Orb กับ Ghost Writing
มีอะไรบ้างนะ ตอนนี้มีกดออมีกด rating มีสองอันมีเลวิทายกับ้เรดิโก้
Ghost Orb ไม่รู้ว่าจริงหรือแท
ระวังเป็น Ghost Orb ปลอมนะครับ
เอ้ยมีก่อนปลอมเนอะ
หมี
skinwalker ในตัวดีเลย
มี skinwalker มันเป็นได้
เฮ้ยมี อ๋อต้อง ปิดไฟ
มันเปิดไฟอยู่เต้ย
ปิดให้หน่อย
ไม่ต้องคุยตรงนี้ไว้
ไม่เอาอะ ปิดไฟตรงนี้ปิดตรงไหนอะกูจะได้วิ่งทัน
ไม่แป๊บหนึ่งนะข้างบนเหมือนจะไม่มี
งั้นช่วยกันคุย
เอ๊ะ
สแปม
ถ้ามันตอบนี่หานะ
EMF ตอนนี้ 2อ่ะ
มันถ้าไม่ตอบมันคงแบบ shut up ไอ้เหี้ย
<laughs> มันถามอะไรกันเยอะแยะวะ
รำคาญ
เฮ้ยลุมถามขนาดนี้มันยังไม่ตอบอ่ะ
แม่งน่าจะเป็นผี introvert
Introvert จัด
ผีไม่มีปากไอ้เหี้ย
เฮ้ยเพื่อน หาไอ้ของพิเศษไม่เจออะ ข้างล่างเหรอ
มันอยู่ข้างล่างเปล่า
เฮ้ยระดับสาม
ไอ้สามสามเลย
ไม่มีไอ้เช็คไม่มีเฮ้ย
มองแล้วไม่เห็นอ่ะ
แบบนี้ไม่มีอ้าวชิบหายแล้วร้านนี้ไม่มีรถ
เสียงอะไรอะ
ไม่มึงเราดูข้างล่างไหม
เดินอยู่ เมื่อกี้เดินไปดูห้องนั้นละ
โอ้ยกู
อืม
ไอ้สินรอยนิ้วมือสีอะไร
สีเขียวๆก่อน
โอเขียว
สีฟ้าสีเขียวกัน
โอ้โหโต
แต่มันออกเขียวน้ำทะเลอะ ผมเข้าใจ
เดี๋ยวนะทำไมกล้องตัวนี้ข้างนอกอืมไม่ได้
ไอ้เช็คแม่งนักดูจะ มีใครเจอ item ที่มันกด E ได้ฝากเก็บให้ด้วยนะ
ขึ้นชั้นสองมา ขึ้น
แล้วแต่เลยครับ
EMF มันไว้ตรวจผีใช่ไหมว่าผีอยู่ใกล้ๆเปล่า
มันเอาไว้ดูความโกรธของผีอะว่าผีมันจะล่าตอนไหนหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
น่าจะ
แล้ว
แต่มัน
หนึ่งนี่ล่าได้ปะ
ถามว่าล่าได้ไหมล่าได้เหมือนกัน
มีโอกาส แต่น้อย
ไม่ได้
มันเป็นผีบางตัวที่แบบ หนึ่งมันก็ล่า
เด็กขึ้นชั้นสองกัน
มองคุยแล้วไม่เห็น
แม่ง
ไอ้เหี้ยมึงปิดไฟอ่ะ
มันไม่มีไฟ
อ้าวแล้วกูเจอแล้ว
เจออะไรอ่ะ
มึงเจออะไรอะ
คุณ นี่ไงเห็นที่ถือไหม
โอ้ยกระจกเหรอวะเย็ดเข
กระจก
้ แม่ง
อ่ะเราไปดูกันดีกว่า
มาเดี๋ยวกูดูเองเดี๋ยวกูดูเอง ล้อเล่น
กูอยู่ข้างนอกนะขอไม่ดู
อ่าห้องนั้นแหละถูกแล้วห้องที่เราไปวางของกันถูกแล้ว
ห้องไหนอ่ะ
ต้องอยากสุดแล้วนะ
ห้องดินเนอร์
ห้องที่กูไปสแปมคุยกับผีอะนะ
เออ
เออนั่นแหละ
เออ introvert
เช็คไปตามมึง เออ
อะไรไม่มึงเอาคนเข้าไปดิ
ถ้าสมมติว่าเราทำให้กระจกแตกตอนที่สองคนนั้นอยู่ในบ้านใช่ไหม เราก็จะสนุกเลย
ใช่ มึงก็กดค้างเลยไง
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อคุณชอบแกล้งเพื่อน <laughs> เนี่ย
โอ้โหพ่อมึงดูแบบเรียนรถละ
สิ่ง
เฮ้ยกูขอดูหน่อย
สิ่ง
เอา inventory เต็มทิ้งอะไรดีวะ Spirit Box แล้วกันมันไม่ยอมตอบ
ขอให้โชคดีทุกคน อืม
ใครดูมั่งเป็นใครดูแล้วเดินเข้าบ้านกับผมทีครับ
จัดเลยครับ ผมมาคอยอยู่ข้างนอก
ไป เอา
ทำไมไม่มีใครเดินเลย
เงียบเงียบกริบ
ไม่มีใครเดินเลย
เต้ยไปเปล่า
มาเร็วมาเร็วสามคนเราจะปล่อยเช็คอยู่ตรงนั้นไป
แป๊บนึง
เอ้ย
แหมแล้วเช็คกูเอาไปวางแล้วโอ้ยเช็ควางลงไปวะ
ขอให้โชคดีทุกคน ไม่มันมี quest ต้องใช้ไง
ปาปาปา
มันมี quest ต้องใช้
งั้นกูก็เรียกออกมาเลยดิ
มันมี quest อะไรมั่งอ่ะ
นี่ไงอาเต้ยว่ารอบสุดท้าย <laughs> แม่งเฮ้ย เชี่ยมันล่าแบบไม่ทนการเขนเลย
ไม่มันโกรธไงมันมึงดูบ่อยอ่ะ
เจอมาแล้วไอ้เหี้ยมันโดดมา
โอ้ยมันขึ้นไปชั้นสองว่ะมันขึ้นชั้นสองเฮ้ย
เป็นรูเลย
มันขึ้นชั้นสองเฮ้ยมันเดินมาแล้วเฮ้ยวิ่งเร็วมากนะ
แม่เอ้ยมันทำอันนั้นล้มอ่ะกล้องล้มอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเดินเข้ากล้องมาแล้ว
นี่มันยกของได้ด้วย
มันลงมาชั้นหนึ่งแล้วแล้วก็อยู่หลังบันได
เฮ้ยหนังสือเขียนไอ้เหี้ยหนังสือเขียน
เฮ้ยมันเขียนหนังสืออีกรอบ ไม่มันเขียนหนังสืออีกรอบ ไม่สุดโหดจริง
มันเขียนไวจังวะ เฮ้ยของเลย
ตอนนี้เราต้องหาอะไร
เวดิโก้หรือเวทานวะหรือเวทานเป็นอะไร
อ่าลายนิ้วมือจะเป็นเลเวทาน และถ้าเป็นเลเซอร์จะเป็น เอ่อ
อ๋อมันที่ออบ
เราคิดว่าเลเวทานนะตอนเนี้ย
เจก มันจะปิดไฟแบบ passive เลยว่ะ หรือเวทานเนี่ย ถ้าเป็นเวดิโก้ มันจะล่าเป็นกลุ่มอะล่าคูณสองด้วยไงเวนดิโก้แม่งสุด
เข้าล่ากลุ่มด้วยไง
แล้วมึงปิดประตูทำไมเนี่ย
แล้วล่าเป็นกลุ่มมาเช็คมามึงกับกู
มึงกับกูก็ตายละไม่ต้องห่วง
ล่า ล่าเป็นกลุ่มคือยังไงวะ
ก็คือ ต่อให้อยู่กันเยอะมันก็ไม่กลัวมันจะล่า
เออเช็คเพื่อนเราเพิ่งรู้ว่าลายนิ้วมือมันโผล่ห้องอื่นได้ด้วย
ก็ดี
เออมันโผล่ห้องอื่นได้ด้วย
เราจะตายกันหมดเลยนะถ้าเรามา
วิ่ง
แป๊บนึงนะ
ไม่เป็นไ
ได้วิ่ง
กู
ร
ได้
กูขอถือเครื่องรางประจำใจ
เออกูวางกางเขนไว้อันหนึ่ง
อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยมันก็มีในบ้านอันหนึ่งเดี๋ยวนะถ้ามันมีในบ้านอันหนึ่งแล้ว
อืม
แป๊บนึงกูจุดเทียนก่อน
ไม่ใช่มันใช้ไม่ได้
ไม่ใช้ได้ดิวะเดี๋ยวนับถือเหมือนกันน้อง
ไม่มีเกมไม่นี่กูไม่มีเกมไม่นี่กูเล่นเหรอวะเกมอะไรนะเกมผีถ้วยแก้วอ่ะ
พี่
มันมีกระจก
มันแล้วแต่ด่านอะ
มันมีแค่อันเดียวอ่ะมันมีแค่อันเดียวแต่เท่านั้นอะ
มันแมนเดียวต่อด่านอะ
เฮ้ยแป๊บนึงนะกูได้ยินเสียงใหม่ เช็ค
ฮะ
มันกูได้ยินเสียงนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะ
อ้าวแล้วไปแล้วไง
อ้าวเราใช้ object สามนะไงว้าย ว้ายแล้วใช้ แล้วมันจะล่าไง
เขาจ้องจะเล่นคุณ
แต่กู แต่กูไม่ให้ล่า
มันจะไปหาพ่อมึง
ปิดหลอก
ปิดหลอกว่ะ
ให้
เมื่อกี้
ไม่หลอกกูไม่หลอกผีไอ้ยี่หลอกกู
ให้ ขึ้นไปข้างบนกัน
ไปเดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย
ไปไปไป
ยังอยู่เลยเต้ย
แล้วลาเป็นกลุ่มมาได้อะแล้วลาเป็นกลุ่มมาได้
เออหาที่แอบแล้วกันนะทุกคน ขอโชคดี
กูเข้าตู้มาเลยอย่างแรก
แต่ว่าแต่ตรงไหนมีที่แอบบ้างวะ
อ้าว
อ้าวแล้วไฟดับอีกแล้วไง
เดี๋ยวเปิดไฟให้
เออกูถือไม้เขียนอยู่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
กูดูกล้องอยู่กูอยู่ข้างนอกฮะ
อ้าว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเต้ย
สวัสดีเช็ค
กูอยู่ในตู้กูอยู่ในตู้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ปัญหาคือตู้อยู่ไหนเต้ยเต้ย
นั่นเลย
เต้ยเต้ยเต้ยตู้
ตู้
ไม่รู้เช็ค
อยู่ไหน
อยู่ชั้นหนึ่ง
กูมองแล้วไม่เห็นเลยอะสิน
อ้าว กูเปิดไฟแล้วเนาะ
เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้ว
ไหนว่าที่เปิดไฟเฮีย
นี่ไง
ที่เปิด เต้ยหาที่เปิดไฟหน่อยเต้ย
ไอ้เต้ยไม่หายไอ้เต้ยออกมาแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้กูได้ยินเสียงไหม
ไม่อะไรเอ้ยเช็คซื้อ perk มาเหรอ
ใช่จ้ากูซื้อทุกอย่างอ่ะไม่ใช่กูเสียไป600อ่ะกูซื้อทุกอย่างอะ
โอ้ แม่งเบื่อจะ ตอนนี้เราเหลือเราหาแค่ลายนิ้วมืออะมีใครไปหาลายนิ้วมือแทนกูเลยเช็คไปชั้นบนอาจจะมีนะมัน
ไม่มึงอะไปกับกู
แม่งมึงจะให้มันล่าเหรอไป
เดี๋ยวกู
เออจะล่าก็ล่าดิ
ไป
ด้วย
วะ
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าวชิบหายละ
อะไรอ่ะ โอ้โหสีส้มเลย
โอ้ยพระผู้เป็นเจ้าพระผู้เป็นเจ้า
เอาพระเจ้าพระเจ้า
โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า
เย้
กูเข้าบ้านมากูไม่ล่ากูเลย
โอโน
มันล่าเหรอแต่ประตูเปิดนะเว้ย
โอโน
ฮะ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิดมันไม่ได้ล่ะ
ประตูเปิด
อ้าวแล้วกูเดินออกมาอะไรเงี้ยพระผู้เป็นเจ้าช่วยชีวิตกูละแม่ง
ถ้ามาใกล้ถึงประตูแล้วประตูปิด
ไอ้เต้ยตามกูมากูจะไปพากูไปตั้งกล้อง
ไป ไป
สินมึงอยู่ไหนสิน
อยู่นี่
กูอยู่กู
มึงนำนี่มึงนำมึง
ยังอยู่
อ๋ออยู่เนี่ยเหรอ
นำ
ไม่
กูมี
มึงจะตั้งกล้องนี่กูเดินพร้อมกัน
ไม่เออนั่นแหละเข้าไปเต้ย
แล้วเป็นนะ
เขาอยู่
ห้องนี้มัน
กูมีลายนิ้วมือเปิดไฟดิ โอ้ยเหี้ย เนี่ยแค่นี้
เราควรปิดไฟห้องนี้นะเพื่อหาชัดเจนขึ้น
พ่อมึงเต้ยไอ้เหี้ยมึงกลัวอะไร
โอ้อ้าวแล้วไม่คามือเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันใช้มันใช้ เฮ้ยเหลือใช้อีกรอบเหลือใช้อีกรอบเหลือใช้อีกรอบมีโอกาสแค่รอบหนึ่งเว้ย
ไอ้เหี้ยอะไรนิ้วมือโง่ๆเนี่ย
กูก็เข้าไปแล้วนะ
ห้องนี้ มึงมาทำงานในห้องนี้ดิ
เข้าไปแล้ว
เฮ้ย
เต้ย
แม่งไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ฟังเสียงดีๆนะครับระวังโดนใช้อีกรอบ แป๊บนึงเปิดไฟเลย
มึงถามอย่างงี้ไม่ได้มึงก็เอ้ย
กระจกแตกกระจก
ได้
เสียงกระจก
แตก
เนี่ยมัน
แตกเสียงกระจกแตก
ได้ดิ
มันเดือดจังวะ
ไอ้เต้ย
อ้าวชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้ว
กูวิ่ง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 
ไอ้เจ๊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 
Spirit Box Spirit Box
เลยเงียบๆเลยเงียบๆเลยปิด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  ปิดทุกอย่างปิดทุกอย่างปิดทุกอย่าง
ปิดอยู่
แล้วพอกูเปิดไฟไว้พอกูเปิดไฟไว้
มันอยู่ห้องกูมันอยู่ห้องกูไอ้เหี้ยมันอยู่ห้องกู
กูเปิดไฟไว้ กูเปิดไฟไว้ ห้ามถือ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 
ไม่ถือไม่ถือ ปิดหมดแล้วกูปิดไฟแล้ว
ห้ามถือห้ามถือ
ให้แค่ถือ
มันถือให้กูเอง
มันอยู่ห้องกูไอ้เหี้ย
มันถือให้กูเองเมื่อกี้มันถือให้กูเอง
มันเดิน
เราจะตายกันหมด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 
กูยังไม่อยากตายกูยังไม่อยากตายกูยังไม่มีชีวิต
เมื่อกี้กูโคตรลนอ่ะกูแบบกดไอ้ Spirit Box รัวๆแล้วแม่งแบบเดินหยุดเดินหยุดอ่ะไอ้
มันไปยังวะ
แบบ
เช็คเช็คหน่อยเช็คหน่อยเช็คหน่อย
จะเปิดแม่งจิกตูจะปั้งขึ้นมาทำไง
ไปแล้ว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  โอ้ย
แน่ใจนะแน่ใจนะเจ๊
แน่ใจดิ
ถามดิถามยัง
แน่ใจดิ แป๊บนึงกู เฮ้ยแน่ใจดิต้องแน่ใจดิ กูเชื่อเนี่ยโอเคมาไล่อีกรอบ
ไอ้เจ๊ไอ้เหี้ยอย่ามาเป็นอย่ามาเป็น
ปิดประตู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 ปิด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 
เฮ้ย ตาอี
ห้ามถือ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 
โอ้พ่อมึง
ห้ามถือห้ามถือ
กูยังไม่อยากตายกูยังอยากมีชีวิต
ห้ามถือ
เรามีกันสามคนกอดไว้กอดไว้
ห้ามถือ ห้ามถือห้ามถือ
กอดกันไว้
ไอ้เหี้ย
กอด
นิ่งไว้
อะไรแล้ว
กันไว้
นิ่งไว้
กูไม่ถืออะไรแล้ว
นิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้ นิ่งไว้
นิ่งไว้
ไอ้เหี้ย
กูมองแล้วไม่เห็นกูมองแล้วไม่เห็นกูมองแล้วไม่เห็น
อะไร อะไรอะไรกูดูมาเอง
กูก็มองไม่เห็น เฮ้ย เสียงอะไร
กูยังไม่อยากตาย
มันไอ้เหี้ยมันเหลือลายนิ้วมือกับเลเซอร์อะแล้วกูไม่รู้มันติดเลเซอร์หรือเปล่า
เฮ้ยแต่ไอ้เหี้ยแต่มันล่าเป็นกลุ่มไอ้เหี้ยเราก็รู้แล้วนะเว้ย
เออ
แต่เวนดิโก้มันไม่ติดมัน ต้องติดเลเซอร์ดิ
เวนดิโก้อะ เวนดิโก้มัน
ใช่มันต้องติด
ต้องติดเลเซอร์ดิ มันเหลืออะไรอะ
ใช่ไหม
เวนดิโก้เลเวทานเหรอ
เหลือเลวิทานและเลวิทานคืออะไรวะ
เลเวทานคือ
เลวิทานความสามารถมันคืออะไรอะ
นิ้วมือเพื่อนมันจะปิดไฟอัตโนมัติเพื่อน
อ้าว
อืม
ก็รู้และดิ
มันจะปิดไฟตลอดอะ
เราไปได้ยังอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเราก็รู้แล้วว่ามันคือตัวอะไรเนี่ย
สามารถโยนวัตถุได้หลายอัน
อ้าวแล้วมันก็กูได้ยินเสียงมันโยนอ่ะเออ
เออก็ทำ
ก็รู้แล้วว่าตัวอะไรแฮนด์ปินไงไอ้เหี้ย
เราไปกันได้ยังอ่ะ
ไปได้แล้วเชื่อเชื่อเชื่อนะพระคุณเจ้า
ไปเจอแล้วใช่ปะ
พระผู้เป็นเจ้า
เช็คเช็ค
พระผู้เป็นเจ้า
เช็คเช็ค
ฟาดดูนไอ้เหี้ย
พระผู้เป็นเจ้าอยู่ข้างเราเสมอพระผู้เป็นเจ้าอยู่ข้างเราเสมอ
ไอ้เหี้ย
พระผู้เป็นเจ้าอยู่ข้างเราเสมอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
พระผู้เป็นเจ้าอยู่ข้างเราเสมอพระผู้เป็นเจ้าอยู่ข้างเราเสมอ
แต่แม่งล่าอย่างบ่อยอะ
ไอ้เหี้ย
แล้วแม่งล่าอย่างบ่อยอะค่าสติพวกกูแม่งไม่เหลือแล้ว
อย่า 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 อย่า
กูยังไม่อยากตายกูอยากมี
อย่าอย่าอย่า
ยัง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 ล่าอยู่ยังล่าอยู่
ชีวิต
อย่านะ
มันไม่เห็นกูไม่เห็นมัน
อย่านะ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 
เข้ากำแพงละ
กูยังไม่อยากตาย
ไปยังวะไปยังวะใครมี
ไปยังวะ
spirit box ถามหน่อยดิ
ไม่มีเลยเหรอ
เอ้ยกูมี
เฮ้ย คุย
คุย
กด เฮ้ย
ไปแล้ว
เออไป
ไปเลยวิ่ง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 
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ห้องนี้กันเหรอ
เฮ้ยไปไปเปิดประตูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไปเลย
ตอบอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตอบอะไรตอบอะไรตอบอะไรดี
เดี๋ยว อันนี้กูไปกินข้าว
กูตอบเลยไปทานไปอ่ะ
กูไปทาน
กู กูก็ตอบเรเวทานไปดีกว่า
แต่ตอนนี้กูไปกินข้าวละ
ถึงจะหาอะไรนึงมันไม่เจอก็เถอะแต่ปิดไฟบ่อยอะ เฮ้ยแต่มันล่าคนสองด้วยล่าเป็นกลุ่มด้วยอะ
แต่กูไม่รู้กูไม่รู้ ไอ้เหี้ยแต่อันนั้นมันต้องติดมันก็ต้องติดอันนั้นนะดิใช่ไหม มันต้องติดเลเซอร์ดิไอ้เหี้ย
รีบ ไปไปไป รีบไปทานก็รีบไปทานไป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  ตอบยังตอบยังตอบยัง
ตอบแล้ว ไอ้เหี้ยคอมโคตรกาก
โอ้ ไอสัตว์กูเพิ่งรู้ว่าไม้กางเขนกูมันใช้ไปสองรอบแล้ว
เจ็ด
ไอ้เหี้ย
แม่งล่าบ่อยจัดล่าเดือดเกิน
แม่งไม้กางเขนหมดถึงเวลาของพี่แล้วไอ้น้อง ไปไปยังไปยังตอบยัง
จัดไป
รถอะไรอะไฮรักวิโก้
อืม
ฟอร์ดเรนเจอร์
กูกลับเลยกูขับเองไอ้น้อง
กูนั่งกระบะ